คำถามสัมภาษณ์ที่จะเจอในวันสัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า why us? Why would you like to join us? ยกตัวอย่างเช่น why Qatar? Why would you like to join Qatar Airways นะคะ ประเด็นสำคัญคือหลายคนเนี่ยชอบจะตอบว่า because Qatar is the best airline in the world, because Singapore is the best airline in the world ใดๆ ซึ่งครูฝ้ายมองว่ามันมันเกลออะคือใครๆก็บอกว่าที่นี่เป็น the best ที่นี่เป็น the best อันที่สองใครๆก็บอกว่า Qatar is five stars company. Yeah, I know already. ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือว่า อย่าตอบอะไรที่มันเป็น fact จริงๆ fact ตอบได้ แต่มันควรจะต้องโยงความ feeling ก็คือความรู้สึกของเราก่อนว่าเรารู้สึกอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครก็ตามที่แบบเคยขึ้นสายการบินนี้มาแล้วอย่างเงี้ย ก็อาจจะพูดได้ว่าจากประสบการณ์เนี่ยที่เราเคยขึ้นมาแล้วเนี่ยเรารู้สึก appreciate เรารู้สึก impress เรารู้สึกประทับใจอะไรของลูกเรือนะอันนี้อันที่หนึ่งนะความรู้สึกใช่ปะอย่างที่สองนะตั้งแต่งานฟีฟ่าที่เกิดขึ้นมาเนี่ยฉันประทับใจมากเลย ฉันเห็นคาตาร์เนี่ยเป็น host ของงานนี้นะ แล้วก็ฉันก็เลยได้เห็น character ของแอร์ของสายการบินนี้ที่มันดูแบบสง่ามากๆ มันก็เลย inspire ฉันอย่างยิ่งเลยว่า ฉันเป็นฉันอยากเป็นแอร์เนี่ย ฉันก็อยากจะเป็นแอร์ที่นี่อ่ะ อย่างที่ สาม ก็คืออ่ะอันนี้คือ feeling แล้วใช่ปะใดๆ คือตอบจาก feeling ก่อน หลังจากนั้นตามด้วย fact ก็ได้ เช่น และฉันก็รู้มานะว่าคาตาร์เนี่ย stable มาก สามารถทำงานได้นาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นสายการบินที่เป็น global organization เป็น top เป็น world best organization ฉันก็เลยรู้สึกภูมิใจ ถ้าฉันจะได้อยู่ในองค์กรนี้ ถ้าจะเป็นแอร์ฉันก็อยากจะฝากชีวิตเอาไว้กับที่ที่มันแบบมั่นคง เห็นไหม การตอบแบบนี้เป็นไงบ้างคะ คือตอบจาก feeling จากความรู้สึกของเรา โดยที่คนอื่นจะตอบว่า because Qatar is five stars company and the best airline in the world แล้วกรรมการก็ได้ยินซ้ำๆอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำแล้วมันจะ outstanding จากคนอื่นอย่างไร แล้วถ้าเกิดหนูตอบไปแบบเนี้ย Qatar is five star company กรรมการบอกว่า I know already จบไหมจบไหมคะ จบนะคะ ฉะนั้นจะตามใครดีคะ ก็ต้องตามครูฝ้ายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย